สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราก็มาพบกันเป็นสัปดาห์ที่สองแล้วนะคะ เรามาดูกันซิว่าในวันนี้วิชาคณิตศาสตร์ของเราจะมีอะไรมาให้เรียนรู้กัน พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ในสัปดาห์นี้เราก็จะยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ เรื่องการเปรียบเทียบจำนวน หนึ่งถึงสิบ เรามาดูกันนะคะว่าในบทเรียนนี้จะประกอบเนื้อหาไปด้วย การเปรียบเทียบจำนวน หนึ่งถึงสิบ และ ศูนย์ และการบอกจำนวนโดยไม่ต้องนับ พร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ การเปรียบเทียบจำนวนประกอบไปด้วย เท่ากับ และไม่เท่ากับ ในส่วนจำนวนที่ไม่เท่ากับนั้นยังมีองค์ประกอบ คือจำนวนที่น้อยกว่าและจำนวนที่มากกว่า เราไปดูตัวอย่างประกอบเพื่อเพิ่มความเข้าใจให้กับนักเรียนกันมากขึ้นนะคะ ตัวอย่างตัวที่หนึ่ง คุณครูมีกล่องอยู่สองกล่อง คือกล่องด้านบนและก็กล่องด้านล่าง จะมีอะไรอยู่ในกล่อง และมีจำนวนเท่าไหร่ นักเรียนมานับไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ปลาหมึกตัวที่หนึ่ง ปลาหมึกตัวที่สอง ปลาหมึกตัวที่สาม ปลาหมึกตัวที่สี่ ปลาหมึกตัวที่ห้า และปลาหมึกตัวที่หก นักเรียนนับได้เท่ากับคุณครูไหมคะ ว่าในกล่องที่หนึ่งมีปลาหมึกจำนวนหกตัว ทีนี้เรามานับกล่องที่สองนะคะ ปลาหมึกตัวที่หนึ่ง ปลาหมึกตัวที่สอง ปลาหมึกตัวที่สาม และปลาหมึกตัวที่สี่ ในกล่องที่สองนี้มีปลาหมึกทั้งหมดสี่ตัว กล่องที่หนึ่งมีปลาหมึกอยู่หกตัว ไม่เท่ากับ กล่องที่สองมีปลาหมึกอยู่สี่ตัว กล่องที่สองปลาหมึกสี่ตัว ไม่เท่ากับ กล่องที่หนึ่งปลาหมึกหกตัว หรือหกมากกว่าสี่นั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่สองคุณครูก็มีกล่องอยู่สองกล่องเหมือนเดิม คือกล่องด้านบนและกล่องด้านล่าง ในกล่องจะมีอะไรและมีจำนวนเท่าไหร่นั้น เราไปนับพร้อมกันเลยค่ะ ดินสอแท่งที่หนึ่ง ส อง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปด กล่องที่หนึ่งมีจำนวนดินสอทั้งหมดแปดแท่ง นักเรียนนับได้เท่ากับคุณครูไหมคะ ทีนี้เรามานับกล่องที่สองกันเลย ดินสอแท่งที่หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า ในกล่องที่สองนี้มีจำนวนดินสอทั้งหมดห้าแท่ง นักเรียนนับได้เท่ากับคุณครูไหมคะ กล่องที่หนึ่งมีดินสอแปดแท่ง ไม่เท่ากับกล่องที่สองซึ่งมีดินสอห้าแท่ง กล่องที่สองมีดินสอห้าแท่ง ไม่เท่ากับกล่องที่หนึ่งที่มีดินสอแปดแท่ง หรือห้าน้อยกว่าแปดค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับตัวอย่างไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาลองทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะ โดยในแบบฝึกหัดนั้น คุณครูจะให้นักเรียนนับภาพสิ่งของในแต่ละข้อ แล้วเขียนตัวเลขลงในช่องว่าง แสดงจำนวนมากกว่าหรือน้อยกว่า พร้อมแล้วไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เอาละค่ะนักเรียน เมื่อเราทำแบบฝึกหัดกันเสร็จแล้ว ทีนี้เราไปดูเฉลยพร้อมๆกันเลยนะคะ เรามาดูกล่องที่หนึ่งกันนะคะ กล่องที่หนึ่งมียีราฟห้าตัว กล่องที่สองมียีราฟสามตัว นักเรียนนับได้เท่ากับคุณครูหรือเปล่าคะ อ่า ถ้าได้เท่ากันแล้วนักเรียนจะเห็นได้ว่ากล่องที่หนึ่งยีราฟห้าตัวมีจำนวนมากกว่ากล่องที่สองยีราฟสามตัว ดังนั้น ห้า ไม่เท่ากับสาม และ สาม ไม่เท่ากับห้า คำตอบในข้อนี้คือ ห้า มากกว่า สาม ใครตอบถูกกันบ้างคะ มาดูกันต่อเลยนะคะ กล่องที่หนึ่งมีไขควงอยู่สี่ด้าม กล่องที่สองมีไขควงอยู่เจ็ดด้าม นักเรียนเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าทั้งสองกล่องนี้มีจำนวนที่ไม่เท่ากัน เรามาดูกันนะคะ กล่องที่หนึ่งมีไขควงอยู่สี่ด้าม ไม่เท่ากับกล่องที่สองที่มีไขควงอยู่เจ็ดด้าม และกล่องที่สองที่มีไขควงอยู่เจ็ดด้าม ก็ไม่เท่ากับกล่องที่หนึ่งที่มีไขควงอยู่สี่ด้าม นักเรียนลองดูนะคะว่าสี่มากหรือน้อยกว่าเจ็ด อ่าคำตอบในข้อนี้คือสี่น้อยกว่าเจ็ดนั่นเองค่ะ เอาละค่ะเรามาต่อกันที่ข้อต่อไปนะคะกล่องที่หนึ่งมีจำนวนแฮมเบอร์เกอร์อยู่หนึ่งชิ้นกล่องที่สองมีจำนวนแฮมเบอร์เกอร์อยู่แปดชิ้นนักเรียนจะเห็นได้ว่าแฮมเบอร์เกอร์ทั้งสองกล่องนี้มีจำนวนที่ไม่เท่ากันแฮมเบอร์เกอร์กล่องที่หนึ่งมีจำนวนหนึ่งชิ้นไม่เท่ากับแฮมเบอร์เกอร์ในกล่องที่สองซึ่งมีจำนวนอยู่แปดชิ้นและแฮมเบอร์เกอร์ในกล่องที่สองที่มีจำนวนแปดชิ้นก็ไม่เท่ากับในกล่องที่หนึ่งที่มีแฮมเบอร์เกอร์อยู่หนึ่งชิ้นดังนั้นคำตอบในข้อนี้คือหนึ่งน้อยกว่าแปดค่ะถูกกันไหมคะนักเรียน มาที่ข้อต่อไปกันเลยนะคะ กล่องที่หนึ่งมีจำนวนลูกสุนัขอยู่เก้าตัว และกล่องที่สองมีจำนวนลูกสุนัขอยู่หกตัว นักเรียนลองดูนะคะว่ากล่องไหนมีมากหรือน้อยกว่ากัน กล่องที่หนึ่งมีจำนวนลูกสุนัขอยู่เก้าตัวไม่เท่ากับกล่องที่สองที่มีลูกสุนัขอยู่หกตัวและกล่องที่สองมีลูกสุนัขอยู่หกตัวก็ไม่เท่ากับกล่องที่หนึ่งที่มีลูกสุนัขอยู่เก้าตัวนักเรียนคิดว่ากล่องที่หนึ่งหรือกล่องที่สองมีจำนวนลูกสุนัขมากหรือน้อยกว่ากันคะ อ่าต้องเป็นกล่องที่หนึ่งใช่ไหมคะคือเก้ามากกว่ากล่องที่สองคือหกดังนั้นเก้ามากกว่าหกค่ะไปข้อต่อไปกันเลยนะคะ มาดูที่ข้อสุดท้ายกันเลยค่ะกล่องที่หนึ่งมีตุ๊กตาหมีอยู่สิบตัว และกล่องที่สองมีตุ๊กตาหมีอยู่หกตัว แน่นอนค่ะว่าสองกล่องนี้มีจำนวนตุ๊กตาหมีที่ไม่เท่ากันเอ๊ะแต่กล่องไหนจะมีมากมีน้อยกว่ากันนะ กล่องที่หนึ่งมีอยู่สิบตัวไม่เท่ากับกล่องที่สองที่มีอยู่หกตัว และกล่องที่สอง มีอยู่หกตัวก็ไม่เท่ากับกล่องที่หนึ่งที่มีอยู่สิบตัว ดังนั้น นักเรียนเห็นแล้วใช่ไหมคะว่ากล่องที่หนึ่งที่มีตุ๊กตาหมีอยู่สิบตัวมากกว่ากล่องที่สองที่มีตุ๊กตาหมีอยู่หกตัวดังนั้นคำตอบในข้อนี้คือสิบมากกว่าหกนั่นเองค่ะ นักเรียนคะทำถูกกันทั้งห้าข้อหรือเปล่าคะ ใครถูกหมดทั้งห้าข้อบ้างคะเก่งมากเลยค่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อย อ่าก่อนจากกันในวันนี้นะคะคุณครูก็ขอให้นักเรียนรักษาสุขภาพตัวเองให้แข็งแรงอยู่เสมอแล้วพบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกคณิตคิดเร็วมาให้นักเรียนได้ลองทำกันดู นักเรียนพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย
ข้อที่หนึ่ง ศูนย์ บวกเก้า จับเวลา เฉลย เก้า ข้อที่สอง สาม บวกสอง จับเวลา เฉลย ห้า ข้อที่สาม หนึ่ง บวกสี่ จับเวลา เฉลย ห้า ข้อที่สี่ แปด บวกหนึ่ง จับเวลา เฉลย เก้า ข้อที่ห้า ห้า บวกสอง จับเวลา เฉลย เจ็ด ข้อที่หก สี่ บวกสอง จับเวลา เฉลย หก ข้อที่เจ็ด สาม บวกสี่ จับเวลา เฉลย เจ็ด ข้อที่แปด ห้า บวกสี่ จับเวลา เฉลย เก้า ข้อที่เก้า สาม บวกห้า จับเวลา เฉลย แปด ข้อที่สิบ สาม บวกหก จับเวลา เฉลย
ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับแบบฝึกหัดคณิตคิดเร็ว
เก้า
ครั้งต่อไปคุณครูจะมีเกมอะไรมาให้นักเรียนฝึกคิดนั้น รอติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ
Mathematics, Grade one, Week two. Unit one, Numbers to twenty, Addition. Let's review our words to learn. Are you ready? Add, add.
Plus, plus. Equal, equal. All together, all together. More, more. Answer, answer. Number, number. How many, how many? Now let's review the numbers to ten. Zero, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Previously, we've learned about numbers one to ten. This week, we are going to continue the numbers to twenty. And now, here are the numbers eleven to twenty. eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. And now, let's have a short activity. We will count and spell. Are you ready? Let's count. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Twelve.
Now let's spell the word twelve. T W E L V E. twelve. How many bananas are there? There are twelve bananas. There are twelve bananas. Let's try once again. Ready? One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, eleven, eleven. Now let's spell the word eleven. E L E V E N. eleven. How many butterflies are there? There are eleven butterflies. There are eleven butterflies. Here is another one. Be ready. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, fifteen, fifteen. Now let's spell the word fifteen. F I F T E E N. fifteen. How many toys are there? There are fifteen toys. There are fifteen toys. Okay, this time let's try for the last time. Ready?
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty, twenty. Now let's spell the word twenty. T W E N T Y, twenty. How many flowers are there? Yes, there are twenty flowers. There are twenty flowers. Until next time, bye.